มาลุ้นครับคันนี้ครับผม เอาเสียจับที่จะมีปลาเปล่า
มีปลานะ
ไม่น่ามี
ฮะ วิตรงนี้บักตัวแดงดินอยู่
โอ้ย ใหญ่เลย
ผมมีอย่างไรยังวะ
กดใหญ่กดใหญ่
เออตัวใหญ่เลยเนาะ เอาพาอยู่บ่ พอเอาพาไปฟันไหม
โอ้ย
โอ
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ดู
้ย
โอ้ย
ไซโลครับไซโล โอ้ย
โอ้โหครับเอ๊ะ
ถุงละถุงละ
โอ้โห ไซโลครับผม
โอ้ยใหญ่มากครับ
ยอดยอดยอด เอา
โอ้ย
โอ้ดูคันครับผม
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ้ยคัง
โอ้ย
โอ้ยคังครับ
ตัวใหญ่อีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้ว
มาเนี่ย
ปลายังพอปลายัง ปลาคังเหรอ
กดคังครับโอ้ย
โอ้ย ที่ทุ่มหมาจริงๆ ดูครับ
กดค้างครับ
ไหนเอามาเทียบกับตัวนี้สิ
ค้าง
ไหนเอามาเทียบกันสิ
กดเหลือง นี่กดเหลือง กดเหลืองใหญ่กว่านี่กดคัง กดหางแดงเขาเรียกกดหางแดง
โอ้ย กดเลี้ยงใหญ่กว่าอีก
โอ้โหกดเหลืองกดเหลืองกดเหลืองใหญ่อยู่ มัน7-8 ขีด
ไม่ถึงหรอก
ถ่ายยังอ่ะ
หายแล้วเนี่ย
ประมาณ7-8 ขีดครับผมตัวสวยเลย สวยๆครับ
ได้ปลากดเหลืองอีกแล้วเนี่ยปลากดเหลืองหรือปลากดดำ
เหลือง
อยากได้ปลากดดำจังเลยหมันจังเลยครับวันนี้
ดูสวยไหมตัวสวยอีกแล้ว เบิ่งผลงานครับผม พยายามประมาณ 2-3 ทุ่มครับ มานอยู่ครับวันนี้ ได้ คังหางแดงครับ กดเหลืองใหญ่ เกือบเท่าขวดแล้วครับเนี่ย มันหมานอยู่ครับผม โอ้ย กดสุดยอดครับ โอเคครับผม รอ พยายามตอนเช้าอีกครับ ดูสิจะได้ตัวไหม